สามลักษณะนะครับของผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับคุณผู้หญิงหลายคนนะครับถ้ากำลังจะมองหาคนรักนะครับสิ่งสำคัญอันนึงครับต้องหาคนที่เป็นจิตใจที่มีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตนะครับในทุกปัญหาความสัมพันธ์เนี่ยมักจะเกิดจากผู้ชายเนี่ยที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงหรือต่างๆเพราะว่าจุดร่วมของคนเหล่านี้คือเขาไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีความแตกต่างนะครับระหว่างผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษกับผู้ชายที่เป็นสัญชาตญาณผู้ชายจริงๆครับมาเปรียบเทียบอย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วถ้าแบบเนี้ยจะมีลักษณะของสุภาพบุรุษแล้วเราจะวางใจได้ระดับหนึ่งเลยว่าเวลาเรามีความสัมพันธ์เข้าไปหรือเป็นพ่อของลูกหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยเราจะไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับข้อที่หนึ่งครับผู้ชายแบบนี้ถ้าเขาให้คำสัญญาอะไรเขาจะยึดมั่นกับคำสัญญาเป็นที่สุดนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสัญญาเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่รักษาสัญญามากนะครับคนพวกนี้เขาจะไม่ค่อยพูดโม้เขาไม่ค่อยโอ้อวดนะครับเขาจะไม่ค่อยโกหกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆครับลักษณะหนึ่งนะครับให้ต้องระวังคือถ้าบางคนแบบมาถึงปากหวานยังไม่รู้จักอะไรบอกรักเลยแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าพูดกับทุกคนใจดีกับทุกคนก็มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาสัญญาครับคนที่เขารักษาสัญญาเนี่ยเขาจะไม่สัญญากับใครพร่ำเพรื่อนะครับถ้าอันไหนเขาทำไม่ได้เขาจะบอกว่าไม่ได้อันไหนได้เขาจะบอกว่าได้แล้วเขาก็จะรักษาสัญญาพอเขารักษาสัญญาเนี่ยเวลาเราเป็นคนรักกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะวางใจได้เลยว่าเขาจะไม่นอกใจคือถ้ามีปัญหาจริงเขาจะพูดตรงๆเขาจะไม่ค่อยมีความกลัวในการที่จะมาบอกว่าเขาพอใจอะไรหรือไม่พอใจอะไรนะครับข้อที่สองครับคือเขาจะใส่ใจนะครับความรู้สึกของคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างครับคนพวกนี้เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าไม่ได้ใจดีกับคนทุกคนนะครับเพราะนั้นบางทีผู้หญิงบางคนอาจจะประทับใจว่าโอ้ยผู้ชายคนนี้เพื่อนเยอะผู้ชายคนนี้มีคนรู้จักเยอะอะไรไปหมดนะครับแต่คนที่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆคนพวกนี้เขาจะเลือกพิจารณานะครับว่าเขาจะให้กับใครบ้างนะครับโดยเฉพาะเขาจะจัดลำดับความสำคัญเลยเขาจะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัวก่อนเขาจะให้ความสำคัญกับแม่ของเขากับพี่น้องของเขาหรือไม่ก็กับภรรยาของเขาหรือลูกของเขานะครับเราจะไม่เห็นว่าคนเหล่านี้เขาเนี่ยจะไปใจดีกับทุกคนเลยอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเป็นไปได้คือคนที่พยายามทำดีกับคนทั้งโลกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคือเขาต้องการการยอมรับนะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะมีปัญหากับคนในบ้านแล้วเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยเขาจะมีเวลาที่จำกัดนะครับคนที่เป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเวลาของเขาจำกัดแล้วก็สิ่งที่เขาทำเขาจะต้องทำให้กับคนที่สำคัญเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเรารู้จักกับเขาผิวเผินเนี่ยเขาก็จะดูเหมือนเป็นคนที่ไม่ได้ take care อะไรกับใครครับแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมีสถานะกับเขาเราเป็นภรรยาของเขาเราเป็นแฟนของเขาเขาจะดูแลเราอย่างดีนะครับสิ่งสังเกตของคนที่เป็นสุภาพบุรุษก็คือว่าถ้าเขามีแฟนแล้วเขาก็จะไม่ไปคุยกับผู้หญิงอื่นเล่นๆหรือถ้าเขาเป็นคนที่มีพ่อแม่หรือพี่สาวเขาจะดูแลคนในครอบครัวดีมากนะครับเพราะนั้นเราอาจจะเข้าถึงตัวเขายากมากหน่อยนะครับข้อที่สามครับสุภาพบุรุษจะไม่เอาเปรียบคนอ่อนแอนะครับคือสมมติว่าเวลาเขาทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเขาจะไม่เอาเปรียบคนอ่อนแอกว่าเขาจะไม่กดขี่ข่มเหงหรือถ้าเกิดเขามีแฟนเป็น ผู้หญิงหรืออะไรก็ตามเขาก็จะไม่ทำร้ายร่างกายหรือไปด่าไปว่าไปอะไรแบบนี้เขาจะไม่ยกตนให้เหนือคนอื่นนะครับคนพวกนี้เขาจะเป็นคนที่แฟร์แล้วก็ยุติธรรมนะครับแล้วก็เวลาทำธุรกิจหรืออะไรก็ตามเราจะสังเกตอย่างหนึ่งคือเขาจะทำแบบตรงไปตรงมาเขาจะไม่ได้ไปยุ่งกับอะไรที่เป็นสีเทาเขาจะไม่ยุ่งอะไรที่เป็นเรื่องของการผิดกฎหมายเขาจะให้ความสำคัญกับศีลธรรมนะครับอะไรที่เขาเชื่อเขาจะทำตามนั้นอย่างเช่นถ้าเขาเชื่อในหลักการที่เขานับถือศาสนาอะไรเขาก็จะทำตามอย่างดีนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเนี่ยเราจะไม่เห็นว่าเขาจะเป็นคนที่แบบรวยแบบรวดเร็วโดยไม่มีที่มาที่ไปหรือเราจะไม่เห็นเขาทำอะไรที่มันมีประวัติในการเอาเปรียบคนอื่นนะครับหรือข่มเหงรังแกคนอื่นโดยเพราะเราจะเห็นจุดหนึ่งนะครับเวลาเขาไปกับคนที่ดูไม่มีผลประโยชน์กับเขาเนี่ยเขาจะมีความนอบน้อมเขาจะเหมือนปฏิบัติตัวไม่ได้ต่างกันกับคนทั่วไปนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องสังเกตดีๆนะครับว่าถ้าเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเขาจะปฏิบัติดีกับทุกคนโดยที่แบบไม่ได้มากหรือน้อยแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ใช่สุภาพบุรุษเนี่ยคนไหนมีผลประโยชน์เขาจะปฏิบัติดีคนไหนไม่มีผลประโยชน์เขาก็จะเฉยๆแล้วก็คนไหนข่มได้เขาก็จะข่มอันไหนเขาโกยได้เขาก็จะโกยนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราไปอยู่กับเขาเนี่ยเราก็จะถูกเขาข่มเราก็จะถูกเขากดนะครับตอนแรกอาจจะเหมือนดีนะครับพอเข้าไปอยู่แล้วก็จะไม่มีความสุขนะครับเพราะนั้นสิ่งสำคัญนะครับถ้าเกิดเราเลือกนะครับจุดสำคัญเนี่ยบางทีสุภาพบุรุษเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยเคลือบด้วยฐานะทางสังคมหรือฐานะทางการเงินหรืออะไรก็ตามเพราะว่าไม่ได้แปลว่าคนที่รวยหรือจนจะแปลว่าเป็นสุภาพบุรุษบางทีคนจนอาจจะไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษบางทีคนรวยอาจจะไม่ได้เป็นสุภาพบุรุษแต่สุภาพบุรุษเกิดจากการเลี้ยงดูในครอบครัวนะครับเวลาเราเห็นเราอาจจะเห็นตัวอย่างของพ่อของเขากับแม่ของเขาครับถ้าพ่อกับแม่ของเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็พ่อเขาก็เป็นคนที่สุภาพบุรุษก็มีแนวโน้มที่ลูกออกมาจะเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับเพราะนั้นมันคุ้มค่านะครับที่คุณผู้หญิงจะเลือกคนที่เป็นสุภาพบุรุษมาเป็นคู่ชีวิตเพราะว่าคนพวกนี้เขาจะเลี้ยงลูกออกมาดีแล้วก็เขาก็จะรักษาสัญญาแล้วก็ทำให้เราอยู่แล้วมีความสุขในระยะยาวแล้วก็หัวใจของผู้หญิงก็จะได้รับการปกป้องอย่างดีนะครับเพราะนั้นขอให้ทุกคนนะครับโชคดีในความรักนะครับแล้วพบผู้ชายดีๆในการใช้ชีวิตนะครับรักและห่วงใย coachadinan สวัสดีครับ